ก็คือ ว่าที่ ที่ ทุกท่านก็เห็นที่ที่ไปดูแล้วว่าน้ำมันน้อย บ่อสูบก็แห้งและขณะนี้แก้ปัญหาเบื้องต้นก็ไปสูบน้ำจาก คลองกุดแคนที่เขาเรียกกันนะนะก็ได้ประมาณสองวันน่าจะต้อง ใช้น้ำได้ประมาณสองวันและหลังจากนั้นนะครับก็ติดต่อทางศูนย์ปภไป เพื่อจะนำเครื่องสูบน้ำ แรงดันสูงที่เรียกเรื่องทั่วไปว่าเครื่องสูบน้ำระยะไกลซึ่งเครื่องตัวนี้มีประสิทธิภาพสูงในการสูบน้ำส่งน้ำได้ ประมาณ สามพันห้าร้อย เมตรก็คือสองกิโลครึ่งนะครับ ทางทางท่านผอ.ชลประทานบอกที่ว่าเนี่ยสูบจากตรงนี้ไปแล้วไปเติมแหล่งน้ำดิบไปเติมไว้ที่กุดแคน นะครับกุดแคนแล้วก็ปล่อยมายังบ่อสูบเพราะว่าถ้าเราสูบไปทำคลองน้ำเนี่ย นะครับกว่าจะไปถึงโน่นชาวบ้านเขาก็สูบ ไปใช้เดี๋ยวก็น้ำกินน้ำใช้ไม่ใช้ทีนี้ท่านสมศักดิ์จังตระกูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับก็จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดยเคร่งครัดนั่นก็คือประชาชนจะขาดน้ำกินน้ำใช้ไม่ได้โดยอันขาดจนกว่า นะครับฤดูฝนจะมาถึงก็นั่นก็คือประมาณ ต้นเดือนมิถุนายนนะครับคุยกับทางชลประทานว่าถ้าเราบริการ จัดการบริการอย่างนี้ได้นะครับสองเดือนจะปล่อยน้ำมาครั้งหนึ่ง เขื่อนจุฬาภรณ์จะปล่อยให้เรามาสองล้าน นะครับสองล้านก็อยู่ได้ก็ประมาณสองเดือนบริหารจัดการกันไปในขณะนี้นะครับก็ได้ถึงประมาณเดือนต้นเดือนมิถุนายนพอดีนะครับก็คิดว่าก็เรียนประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ที่อยู่ในลำน้ำ ที่น้ำ ที่ปล่อยมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ผ่านนะครับขอขอความกรุณานะครับขอความกรุณาอย่า เอาน้ำไปใช้คือรู้สึกว่าต้องช่วยกันประหยัดน้ำ โดยที่สุดครับปีนี้เนี่ยคาดว่านะครับถ้าไม่ตกมาอีกเนี่ยคาดว่าคงจะแล้งวิกฤตกว่าปีที่ผ่านมานะครับผมดูปริมาณน้ำฝนที่ตกมาเนี่ยแถวนี้ก็ประมาณไม่เกินเจ็ดร้อยนะครับ นั้นเมื่อตกไม่เกินเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมาในพันสองพันสาม ซึ่งก็ประมาณ ลดลงครึ่งหนึ่งน้ำใน แหล่งน้ำ ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนอย่างนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านให้ผมมีกระแสก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องราษฎรนะครับซึ่งอยู่ในเขตชลประทานนะครับเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ขอความกรุณาว่า มาฟังทีนี้ก็ต้องต้องงดทำกันนะครับแล้วก็ไอ้ปลูกพืชที่ใช้น้ำมากก็ก็ขอความกรุณานะครับปลูกพืชที่ให้ถ้าปลูกก็ให้ใช้ พืชที่ที่ใช้น้ำน้อยที่สุดนะครับเพื่อประหยัด และก็ อย่างที่ผมเรียนว่าจะได้ ใช้น้ำไปจนถึงต้นฤดูฝนปีหน้า นะครับก็ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้สูบแน่ได้สูบน้ำไปเติมแน่เพราะว่าตะกี้ประสานไปทางศูนย์ปปเขตละมีเครื่องว่างอยู่ครับ น่าจะเข้าก็อีกสองวันผมคิดว่าน่าจะเข้าถ้าได้เครื่องถ้าได้เครื่องเครื่องปพมาติดตั้งพรุ่งนี้คาดว่าไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับผมประสานแล้วเครื่องปพมาสองเครื่องก็ นะ ถ้าเดินน้ำเดินเครื่องสูบได้เต็มที่ ก็ วันเดียวก็กลับสู่สภาวะปกติก็ส่งน้ำแรงดันได้เต็มที่ไปถึง พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยคุยกับท่านนายอำเภอ ว่าต้องบริหารจัดการถามประปาแล้วว่า ผลิตน้ำวันละสี่ร้อยเนี่ยไปถึงไหนก็ให้ประปาก็ทำแผนบอกเรามาที่เหลือจากที่ส่งน้ำแรงดันไปไม่ถึง นะครับก็จะ มีรถมีรถน้ำอยู่หกคันขณะนี้ที่เข้าแผนกันอยู่นะครับถ้าไม่พอก็จังหวัดก็จะเสริมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือรอบๆบริเวณ อำเภอชุมแพ เขาก็ขาดน้ำเหมือนกันก็ต้องเรียนขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะจังหวัดนะทางตำรวจแล้วก็จะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้นะครับผม